ชาติพันธุ์นะครับในพื้นที่อำเภอสองแคว กดชาติ ได้งานของดี ชนเผ่า นะครับซึ่งก็มีชาติพันธุ์ ตามด้วยนะครับตัวแทนนะครับเขาเรียกว่าวันนี้มาไม่หมดนะครับ
ในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมซึ่งทางท่านนายอำเภอได้กล่าว ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์พี่น้องม้งนะครับกลุ่มชาติพันธุ์
และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเองที่เป็นอัตลักษณ์ประจำถิ่นสืบทอดกันมาให้เป็นที่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนตลอด
ก็ขอให้ ทุกท่านที่มีส่วนร่วมครับครับบัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสม
เอา ห้าสามครั้ง ครับหนึ่ง ผู้แทนจากอบจ.น่านจะได้บ้างสามบาท
ในวัยเยาวชนเด็กและเยาวชนเราก็ภูมิใจนะที่ได้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้แหละคือเป็นสิ่งที่หลอมรวม
อยู่เกือบทุกตำบลเนาะ
เกือบทุกตำบลนะครับในตำบลนาไร่หลวงห้าหมู่บ้าน
ค่ะ แต่แต่เยอะที่สุดก็คือ
เมืองวัฒนธรรมหกชนเผ่าเจ้าหลวงแฉ่งศักดิ์สิทธิ์ จุดผ่อนปรนมหามิตร
หลายท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนเดิมต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเรามีการประกวดใช่ไหมคะ
ประกวดนะครับ
ประกวด
นะครับ มหาวิทยาลัยเราก็คล้ายๆกันนะครับมีครับซึ่งบ้านเราก็อยู่บ้านสะเกินนะครับตำบลย่อนอำเภอสุขชัยนะครับไปเป็นนะครับ เขาเรียกว่า
ท่านก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะว่า อยู่นี่นะคะ
กับในช่วงเปิดนะครับหลังจากแสดงทั้งสองชุดเรียบร้อยแล้วจะได้เรียนเชิญท่านประธานและก็ท่านผู้มีเกียรติผู้ร่วมงานได้เยี่ยมชมนิ
ชุดการแสดงที่มีชื่อว่า
ตรงนี้เลยนะคะไปลงทะเบียนแล้วก็
ช่วยขยับรถของท่านตัวนี้นะครับขอบคุณ
หยิกเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจเนาะ
ไอ้แล้วพวกน้อยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ห้าสิบบาท
แล้ว